นะครับ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ จากนั้นก็จะเป็นการเปิดรับสมัครแบบแบ่งเขตนะครับ นายกรัฐมนตรีเชื่อว่าการเลือกตั้งยังเป็นทางออกของประเทศ พร้อมเชิญชวนทุกภาคส่วนนะครับ ร่วมกันหาทางออก
ซึ่งรัฐบาลในฐานะที่เป็นผู้รับผิดชอบการบริหารราชการแผ่นดิน เราก็ได้พยายามอย่างเต็มที่ที่จะรักษาความสงบเรียบร้อยให้เป็นไปอย่างสันตินะคะแล้วก็ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นทรงเป็นประมุขค่ะ ซึ่งรัฐบาลก็พร้อมนะคะเรียนยืนยันพี่น้องประชาชนว่าเราพร้อมที่จะเปิดใจรับฟังความคิดเห็นต่างๆ แล้วก็รวมถึงเวทีการหารือต่างๆ เพื่อหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับอนาคตของประเทศไทยค่ะ ซึ่งวันนี้ในปัจจุบันก็จะได้ทราบว่ามีหลายๆ กลุ่มหลายๆ องค์กรนะคะ ก็ได้พยายามที่จะพยายามที่จะเปิดพื้นที่ต่อสาธารณชนต่างๆ เพื่อให้มีเวทีในการพูดคุยกันด้วยแนวทางที่สันติ แล้วก็เพื่อให้เกิดการปฏิรูปประเทศไทยในวันข้างหน้าค่ะ ซึ่งเมื่อมีการตราพระราชกฤษฎีกายุบสภาเมื่อและกำหนดวันเลือกตั้งเกิดขึ้นแล้วนะคะ ในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ เราก็ควรจะได้ร่วมกันในการหารือกับทุกฝ่ายค่ะ เพื่อเป็นพื้นฐานของสันติวิธีที่จะดำเนินการควบคู่ขนานไป ระหว่างที่รอในเรื่องของวันที่ สอง กุมภาพันธ์ที่จะเป็นวันเลือกตั้ง
ขณะที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้ประชุมเตรียมความพร้อมการเลือกตั้งวันที่ สอง กุมภาพันธ์ปีหน้านายประพันธ์ ในกวิทย์กกต.ด้านกิจการบริหารงานเลือกตั้งเปิดเผยว่าที่ประชุมกกต.มีมติให้ประกาศวันรับสมัครเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้และสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยจะส่งประกาศเป็นราชกิจจานุเบกษาต่อไป ส่วนสถานที่ในการรับสมัครอยู่ระหว่างประสาน คาดว่าจะใช้อาคารกีฬาเวสสนามกีฬาแห่งประเทศไทย ญี่ปุ่นดินแดง ทั้งนี้ในวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้นะครับ กกต.จะประชุมผอ.กกต.จังหวัดทั้งประเทศ เตรียมความพร้อมการพิจารณาแบบแบ่งเขตเลือกตั้งใหม่บางเขตนะครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลงจำนวนประชากร รวมถึงการประกาศจำนวนสสในแต่ละจังหวัดใหม่เพราะมีจังหวัดบึงกาฬเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งจังหวัด ส่วนความพร้อมของการ สมัครรับเลือกตั้งของพรรคการเมืองแต่ละพรรคนายจารุพงษ์เรืองสุวรรณหัวหน้าพรรคเพื่อไทยยืนยันว่าการเข้ามาร่วมงานการเมืองของกลุ่มมัชฌิมากับพรรคเพื่อไทยจะไม่มีปัญหาการแบ่งเขตพื้นที่ลงเลือกตั้งพร้อมยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยยังคงเสนอชื่อนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรลงสมัครสสบัญชีรายชื่อลำดับที่หนึ่งพร้อมเสนอชื่อให้เป็นนายกรัฐมนตรีโดยไม่มีการจัดวางบุคคลสำรองไว้แทนนางสาวยิ่งลักษณ์